สวัสดีครับผม มื้อนี้นะครับ อาหารเที่ยง สิมากินจุนะครับ เดี๋ยวมีผักแกล้ม มีบักแตงนะครับ แล้วก็แจ่ว
ว้าว
ลุยกันเลยครับ แต่มื้อนี้บ่มีตับเนาะ นี่นะ โดด คุย คุยคัก คุยคัก ใจเย็นนะ ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อน แจ่วมันขนๆ อยากขมหมดเลยนะ มีดีปะ ได้ดีส่ำนี่ติ มันได้ดีส่ำนี่ปะ แม่ง หอมเปรย์ ปอมไป ต้นหอม เด็ดไป นี่ พันเด้อ กินควรเลย พี่น้อง ยศติ๊งๆ เลย สุดยอดครับ มื้อหน้ามาก เอาผักอยู่มานำเด้อ คนเด็กเดิน ครับ เราก็ต้องทายเป็นอยากครับ นี่ครับ เดี๋ยวกันที่มาครับ บ๊ายบาย